เอาเรามาฟังพุทธประวัติตอนที่สิบสามกันจ้า พระบรมโพธิสัตว์พิจารณาบารมีสามสิบทัศ ทบทวนกลับไปกลับมาอยู่ตรงนั้น ด้วยความปลื้มปิติ ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว การทบทวนเพื่อที่จะตรวจตาดูพุทธการกธรรม ที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ธรรมดาอย่างไร พอมองตรวจไปเรื่อย บารมีเกิดขึ้นตอนนั้นแล้วเนี่ย แผ่นดินที่หนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์สะเทือนสะท้าน แผ่นดินสะเทือนทีเดียว ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแผ่นดินสะเทือนทีเดียว เหมือนมัดไม้อ้อที่ถูกช้างเหยียบแตก คือของที่มันน้ำหนัก เหยียบของที่เบาๆเนี่ย เพราะนั้นเสียงก็ดังบรรลือสะเทือนเลือนลั่น นี่เป็นข้ออุปมานะคล้าย เครื่องยนต์ที่หีบอ้อย ที่หมุนบีบมัดอ้อยให้แตกลั่นสนั่นหวั่นไหวดังเปาะเป๊ะเปาะเป๊ะอะไรเงี้ย นี่เป็นแค่เพียงคำอุปมาเท่านั้นเอง แต่น่าสะเทือนเลือนลั่นเลย สะเทือนขนาดไหน สะเทือนขนาดชาวเมืองรามนครที่กำลังถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ พระทีปังกรสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอริยสาวก ตกใจอ่ะ ตื่นเต้น ขณะกำลังไปประเคนของเนี่ย อยู่ๆก็โคลงเคงโคลงเคงโคลงเคงขึ้นมาเนี่ย สะเทือน แต่ว่า พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกอยู่เฉยๆก็เลยทูลถามว่าข้าแต่พระองค์เกิดอะไรขึ้นหรือ แผ่นดินจะทรุดหรือพระเจ้าค่ะ หรือว่าโลกนี้จะแตกทำลาย จะมีเหตุการณ์ดีร้ายประการใดขอพระองค์ทรงบรรเทาเหตุนั้นด้วยเถิด พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ ด้วยพุทธญาณ ท่าน จึงมีพระดำรัสให้มหาชนเข้าใจว่า อย่าได้หวาดกลัวสิ่งใดเลย จงพากันสบายใจเสียเถิด ไม่ได้มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น เนื่องจากวันนี้เนี่ย เราตถาคตพระตถาคตได้พยากรณ์สุเมธดาบสว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เมื่อพยากรณ์แล้ว สุเมธดาบสนั้นก็พิจารณาพุทธการกธรรม ข้อปฏิบัติที่จะทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทบไปทวนมาเป็นอนุโลมปฏิโลม ดังนั้นเนี่ยด้วยอานุภาพแห่งการ เจริญหรือตรวจตาพุทธการกธรรมนั้น จึงทำให้ตลอดมือโลกธาตุพร้อมทั้งเทวโลกหวั่นไหวขึ้น มหาชนได้ฟังพระดำรัสของพระทีปังกรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ต่างก็ปิติยินดีเมื่อกี้กลัว เมื่อกี้วิตกกังวล พอรู้เรื่องราวเห็นไหมคนเราเนี่ยพอรู้เรื่องจริงเขาแล้วปีติทีเดียวเพราะฉะนั้นความปีติกับความกลัวนี่นะมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย มันแล้วแต่เราจะเลือกเอา ถ้ารู้ก็ปีติยินดีถ้าไม่รู้ก็อับเฉาเหงาหงอยงอกกันไปเลย ต่างก็พากันถือดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้ ไปบูชาพระบรมโพธิสัตว์เลย ไปแล้วออกเดินทางแล้วกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเลย ไปกระทำประทักษิณและบูชาด้วยดอกไม้ คล้ายๆที่พระอริยสาวกสี่แสนองค์นั้น เดินประทักษิณ อันนี้มหาชนเดินประทักษิณแล้ว บูชาด้วยดอกไม้คือก็โยนกันมาเลยเพราะข้างอยู่ไกลๆไม่ถึงนี่ ก็โยนขว้างกันมาเลย ท่านสุเมธดาบส เห็นมหาชนซึ่งได้ฟังพระดำรัสของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้จิตใจพวกเขาเนี่ย เย็นลง ได้พามากราบไหว้ท่าน ท่านก็ยึดมั่นในพุทธคุณเจริญพุทธานุสติ ทำไว้ในใจอย่างมั่นคงว่าเราจะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ เหมือนพระทีปังกรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพุทธพยากรณ์เอาไว้ ลุกขึ้นครองผ้า สวมชฎาเรียบร้อย แล้วจึงนมัสการพระทีปังกรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นก็เดินออกจากอาสนะไปเลย ปรากฏว่า เมื่อกี้นั่งในมหาชนเดินเวียนประทักษิณแล้ว วางโปรยดอกไม้มา ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวเมื่อท่านเดินมาเหล่าเทวดาในหมื่นจักรวาล มาชุมนุมกันเลย บูชาพระโพธิสัตว์ด้วยดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ และท่านก็เดินเจริญพุทธานุสติไปเรื่อยๆท่ามกลางมหาชนที่แวดล้อม ตลอดเส้นทางเลย มหาชนยกมือพนม ราวกับว่าจะได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหม่ในวันนี้เลย พร้อมทั้งกล่าวสรรเสริญสดุดีพระบรมโพธิสัตว์ว่า เป็นคำกล่าวสรรเสริญของมหาชน วันนี้ท่านได้ตั้งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ไว้ ใกล้บาทมูลของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ความปรารถนาของท่าน จะต้องสำเร็จโดยหาอันตรายไม่ได้คืออย่างแน่นอน โดยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคเลย ความสะดุ้งกลัวความหวาดเสียวจงอย่ามีแก่ท่าน ก็ถือเป็นความรักและปรารถนาดีด้วยความปลื้มปิติของมหาชนก็กล่าวชื่นชม และอวยพร โรคทั้งหลายอย่าได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านเลย ขอให้ท่านจงเร่งสร้างบารมีให้บริบูรณ์เถิด ธรรมดาต้นไม้เมื่อถึงฤดูกาลย่อมผลิดอกออกผล ยังความอิ่มเอมเปรมปรีดาแก่มนุษย์และสรรพสัตว์ฉันใด แม้ท่านกับฉันนั้นเหมือนกัน จะได้ล่วงเลยฤดูกาลจงได้ครอบครองพระโพธิญาณอันสูงสุด ยังความสุขเกษมแด่เหล่ามนุษย์และเทวดาโดยพลันเถิด เป็นถ้อยคำสรรเสริญและคำอวยพรที่ไพเราะมากทีเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ทรงบำเพ็ญบารมีสิบประการฉันใด ข้าแต่พระบรมโพธิสัตว์ แม้ท่านก็จงบำเพ็ญบารมีสิบประการฉันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในกาลก่อน ทรงตรัสรู้ที่โพธิมณฑลฉันใด ข้าแต่พระบรมโพธิสัตว์ขอท่านจงตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพธิ์ฉันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่ตรัสรู้แล้วทรงประกาศพระธรรมจักรฉันใด ข้าแต่พระบรมโพธิสัตว์ ขอท่านจงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐฉันนั้นเถิด ดวงจันทร์วันเพ็ญย่อมเต็มดวงเห็นไหมใครคำไพเราะก็พลั่งพลูมาเลย และรุ่งโรจน์สว่างไสวท่ามกลางท้องฟ้าฉันใด ขอท่านยังมีหทัยเต็มเปี่ยมรุ่งโรจน์สว่างไสวไปทั่วหมื่นโลกธาตุฉันนั้นเถิด นี่เวลาเราจะไปชื่นชมใครเราก็มีข้ออุปมาอุปไมย ดวงอาทิตย์พ้นจากราหูย่อมแผ่รัศมีสว่างจ้าขึ้นมาฉันใด แม้ท่านจงพ้นจากโลก ไพโรจน์ด้วยพระสิริฉันนั้นเถิด แม่น้ำทุกสายย่อมไหลรวมลงทะเลอันกว้างใหญ่ฉันใด หมู่มนุษย์รวมทั้งชาวสวรรค์จงมาประชุมกันในสำนักของท่านฉันนั้นเถิด สุเมธดาบสได้รับสักการะบูชาและคำกล่าวสรรเสริญ จากมนุษย์และเทวดาแล้วท่านก็ได้สมาทานพุทธกรกธรรมสิบประการ ให้มั่นคงแล้วก็ได้เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า พืชไปเลย ไปบำเพ็ญภาวนาในป่าตลอดชีวิต ไปบำเพ็ญภาวนาต่อเลย จนกระทั่งหมดอายุไขได้ไปบังเกิดในพรหมโลก นับจากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว เวลาผ่านไปหนึ่งอสงไขยมหากัป ในช่วงนั้นเป็นระยะการที่เรียกว่าสุญญกัป หมายถึงมหากัปที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือ ไม่มีพระเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแม้เพียงพระองค์เดียว โอ้ใครไปเกิดยุคนี้นะ โอ้อันตรายไม่ได้ไปอยู่ในยุคผู้รู้เนี่ย และในสุญญกัปนี้ก็ยังไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าอีก หรือพระเจ้าจักรพรรดิมาบังเกิดขึ้น อือหือไม่มีผู้นำที่ดีเกิดขึ้น ระยะเวลาผ่านไปถึงมหากัปหนึ่งชื่อว่าสารกัป หมายถึงมหากัปที่มีแก่นสาร เป็นมหากัปที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น หนึ่งพระองค์ มีพระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโกณฑัญญะ พระองค์ทรงบุญญาบารมีอันหาที่สุดมิได้ ทรงประกาศศาสนธรรมให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารเป็นจำนวนมาก เห็นไหมว่าพระเจ้าบังเกิดขึ้นมาก แต่ละพระองค์บารมีก็ไม่เหมือนกันแหละ ในขณะนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึง แสนปี ซึ่งเป็นช่วงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้เพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากภัยในวัฏสงสา